เพื่อนสนิทแตงโมเตรียมทำสิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนฌาปนกิจศพ เป็นที่ทราบกันดีว่าได้มีการเตรียมฌาปนกิจศพแตงโมวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ที่คริสตจักรเมทอดิสต์รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีเนื่องด้วยมาตรการเฝ้าระวังโควิด -19 ทางเจ้าภาพขอสงวนสิทธิผู้ร่วมงานแก่ครอบครัวญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญโดยแสดงผลตรวจ ATK ก่อนเข้างานจึงเรียนมาเพื่อทราบและกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคริสตจักรแห่งความสุขหมายเหตุคริสตจักรจะทำการถ่ายทอดสดพิธีผ่านทางช่อง YouTube ของคริสตจักรต้องบอกว่าล่าสุดเพื่อนสนิทแอนนาก็ได้พาลูกๆมาส่งแตงโมนิดาพร้อมลูกในท้องเป็นครั้งสุดท้ายในวันฌาปนกิจโดยงานนี้แอนนาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าวันที่ 24 นี้ตั้งใจพาทั้ง 4 ไปส่งแม่โมครั้งสุดท้ายพร้อมลูกในท้องแบมบี้สมหวังแล้วลูกแบมบี้ที่โมอยากได้ทุกตัวไม่ดื้อไม่สนเลยรู้อยู่รู้กินมากแม่โมไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนอกจากนั้นแอนนายังได้เข้าไปเขียนคอมเมนต์ในโพสต์นี้ต่ออีกว่าไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์รอพวกเรานะและทุกวันนี้ออกมาแจกอาหารน้องหมาน้องแมวก็เพราะมารู้ทีหลังว่าโมชอบไปช่วยแมวตรงปากเกร็ดนางไปช่วยเรื่อยๆทำแทนเพื่อนเท่าที่ทำได้ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ